รสนาโตสิตระกูล ประธานคณะกรรมาธิการตรวจสอบเรื่องทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภา เปิดเผยในการสัมมนาก๊าซธรรมชาติของไทย ใครได้ประโยชน์เมื่อเร็วๆนี้ พร้อมกับผู้เข้าร่วมสัมมนา ชี้ให้เห็นว่าโครงสร้างการใช้ก๊าซขณะนี้ไม่เป็นธรรมกับประชาชน ขณะที่ไทยมีแหล่งก๊าซธรรมชาติของตนเอง น่าจะได้ใช้ก๊าซในฐานะเป็นเจ้าของแหล่งก๊าซธรรมชาติ แต่ในความเป็นจริง กลับปรากฏว่ามีรูปแบบที่ซับซ้อนเกินกว่าที่ประชาชนทั่วไปจะเข้าใจ หรือจับได้ไล่ทันว่ากำลังถูกปตท.ที่เป็นผู้ผูกขาดธุรกิจก๊าซเอาเปรียบอย่างไร ปตท.ซึ่งเป็นผู้ผูกขาดการขายก๊าซแต่ผู้เดียวในขณะนี้ อ้างว่าที่ต้องตรึงราคาก๊าซไว้ที่กิโลละ แปดบาทห้าสิบสตางค์สำหรับก๊าซ เอ็น จี วี และ สิบเอ็ด บาทสำหรับก๊าซ แอล พี จี โดยคนไทยต้องจ่ายเงินชดเชยให้ก๊าซดังกล่าว ในรูปของกองทุนน้ำมันนับหมื่นล้านบาท คือ แอล พี จี ต้องจ่าย แปดพัน ล้านบาท ล่าสุดให้ เอ็น จี วี อีก สามพันหกร้อย ล้านบาท บวกกับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทที่ควักเอาจากกองทุนมาติดตั้งก๊าซให้รถแท็กซี่ สามหมื่น คัน รวมปตท.รับชดเชยเฉพาะก๊าซจากกองทุนน้ำมันถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท
นี่คิดว่าไอ้วิธีการแบบนี้มันไม่โปร่งใสนะคะ คือมันก็ล้วงเงินจากกองทุนตลอดเวลานี่คิดว่ากองทุนน้ำมันให้ยกเลิกไปเลยดีกว่า อย่ามาเป็นกองทุนถาวร เพราะว่าพอเป็นกองทุนถาวรแล้วเนี่ย มันกลายเป็นถูกบิดเบือนแล้วก็ตกอยู่ในมือของคนบางกลุ่ม ที่จะเอาไปใช้โปะโน่นโปะนี่กันเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นนี้คิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องสังคายนา เรื่องที่จะต้องมีการปรับปรุงกันใหม่ นะที่จะไม่ให้มีการแสวงหาประโยชน์จากประชาชนโดยที่ประชาชนไม่รู้รู้ไม่เท่าทันในเรื่องราวเหล่านี้
ขณะนี้ปตท.อยากส่งก๊าซไปขายยังต่างประเทศ เพราะได้ราคากว่าขายให้กับคนไทย ส่วนน้ำมันก็อยากขายให้กับคนไทย เพราะได้กำไรมากกว่าส่งขายออกต่างประเทศ ปัจจุบันปริมาณการใช้ก๊าซในครัวเรือนมีประมาณกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น ตัน มากกว่าธุรกิจปิโตรเคมีและโรงงานอุตสาหกรรมส่วนปริมาณการผลิตก๊าซธรรมชาติของไทยได้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ลูกบาศก์ฟุตต่อวัน หากรัฐจะเพิ่มโรงแยกก๊าซเพื่อผลิตก๊าซเพิ่มได้อีกก็จะเพียงพอในการใช้ในประเทศไม่ต้องนำเข้า ขณะนี้ปตท.มีกำไรจากธุรกิจก๊าซมหาศาล ตัวเลขปตท.สผ.บริษัทลูกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้กำไรขั้นต้น เจ็ดสิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อนหักภาษี และเมื่อหักภาษีแล้วได้ ห้าสิบหกจุ จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ไม่มีธุรกิจใดได้กำไรถึงขนาดนี้ ทั้งที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับพลังงาน เป็นยุทธปัจจัย เป็นสาธารณูปโภคพื้นฐาน โดยหลักการแล้วกิจการที่ผูกขาดกำหนดให้กำไรไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เป็นรายได้เข้าหลวงเพียง สิบเอ็ดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับประเทศเสรีนิยมทั่วไปเช่นสหรัฐ เขาก็แบ่งกำไรรัฐกับเอกชนเท่ากับครึ่งต่อครึ่ง เสียงเรียกร้องจากที่ประชุมสัมมนาเสนอให้รัฐบาลทบทวนระบบพลังงานของชาติใหม่ทั้งหมด เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับประชาชนส่วนใหญ่ หากไม่เช่นนั้น เมื่อถึงเวลาหนึ่งประชาชนทนไม่ได้ ก็ต้องลุกขึ้นมาทวงทรัพย์สินของเขากลับคืนมาบริหารจัดการเอง
ก๊าซธรรมชาติที่มาจากอ่าวไทยเนี่ยควรจะให้คนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศใช้ก่อน ไม่ควรจะไปอ้างอิงราคาตลาดโลก คือคนไทยในครัวเรือนเราใช้ สี่สิบสี่ รถยนต์ใช้ สิบสาม นี่ยังไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะราคาตรงนี้ควรจะเป็นโครงสร้างราคาที่เอื้อเพื่อคนไทยควรจะเป็นอีกราคาหนึ่ง ส่วนราคาภาคอุตสาหกรรมกับปิโตรเคมีเนี่ยอยากจะขายเท่าไหร่ขายไป
ปรับโครงสร้างปตท.จะมีคนถามผม ว่าแล้วทำยังไงถึงจะปรับได้และเป็นของประชาชน หมูรัฐบาลถือหุ้นอยู่ในปตท.เกิน ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกประชุมผู้ถือหุ้น ใช้สิทธิ์ของคนที่มีเสียงข้างมาก ประกาศไปเลยว่าเนื่องจากว่าภาวะการน้ำมันไม่แน่นอน ประชาชนลำบากมาก รัฐบาลในฐานะผู้ผู้ถือหุ้นใหญ่ ประกาศไม่มีปันผลห้าปี พอเราบอกไม่มีปันผลห้าปีหุ้นมันตกไหม มันตกปุ๊บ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 เลยใช่ไหม แล้วใช้เสียงส่วนใหญ่ แบ่งกำไรปตท.ส่วนหนึ่ง เอามา ซับซิไดซ์ราคาน้ำมัน หุ้นตกอีกไหม ตก แล้วใครซื้อล่ะตอนนี้เราก็เข้าไปซื้อสิ ไม่ผิดนี่ มึงใช้กลไกการตลาดกูก็ใช้กลไกการตลาดเหมือนกัน เห็นไหม มันหมู คำถามมีอยู่ว่า จะกล้าทำกันหรือเปล่า
อัมพาสันติเมธานีดล ทีมข่าวเฉพาะกิจ รายงาน